ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกๆ ท่าน กำลังอยู่กับบ่าวมีช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม สภาพบ่าวมีบ่อยากว่าว่ะ ลักเชือกมัดอู่พี่น้องผม ลักเชือกมัดอู่บ่าวมีได้ให้พ่อใหญ่สนอง ตามที่พี่น้องบ่าวมีได้มาถ่ายทอดสดแน่ ได้มาเฮ็ดคลิปแน่เนาะพี่น้องเนาะ เฮาได้อาศัยหลับอาศัยนอนอยู่นี่ อยู่เปนี่ ระหว่างเสาต้นนี้มาหาต้นนี้ อันนี้บ่ได้ลักเชือกมันเก่า บ่าวมีซื้ออู่มาไว้ให้นอนดีๆ นี่แหม หมาคักๆ ดีคนเย็น ถามแล้วผู้ใดเอา บ่มีผู้ใดฮู้ เนี่ยซื้ออู่มาให้ใหม่ๆ เลย ซื้ออู่มาให้ใหม่ๆ แกะเอาเชือก แกะเอาเชือกข้างนั่น นั่น จ่งเลยข้างนี้ไว้ บาดหมอนสองหน่วยอยู่นี่ก็เสียพี่น้อง หมอนสองหน่วยอยู่นี่ก็เสีย ผ้าขอสอดไว้นี่ก็เสีย นี่สอดไว้นี่ มันมีตาด้ามออกมานี่ก็เสีย บอกว่ามาเล่นมาอยู่มาไดได้ แขวนให้นอนดีๆ บ่นอน เบ็ดเบิดมาใส่ได้เบิด บ่าวมีบ่ว่าเนี่ย พากันมาใส่ แตกรั่วหลุดอยู่คือแมงเม่านี่ ยามมื้อแลง มาเอาเชือกกันนี่แหม โอ้ย น่าเกลียดโพดเด้อคนแหม ซั่วซ้ำน้ำมากวนโพดเด้อ หมอนเอามาไว้ให้นอนอยู่อู่ดีๆ อู่ก็แขวนไว้ให้ดี ลงทุนไปซื้ออู่มา 120 เชือกอีก 50 กว่าบาทมั้ง เกือบ 200 เอามาให้คนนอนดินี่ นี่ มัดใส่ให้ดีเลย หมอนก็วางอยู่ไว้ให้สองหน่วย ถ่านก็มี คันสิอยากเฮ็ดกินมีฮอดเตา มึงเฮ็ดจั่งซี้ได้จั่งใดวะ คือบ่เอาไปเบิดเลยวะ ถามแล้วดิ บ่มีผู้ใดฮู้ ถามแล้วพี่น้อง ถามแล้วบ่มีผู้ใดฮู้ นี่เอาข้างนี่ไป นี่จ่งไว้ข้างนี่ อุตส่าห์มัดให้ดี ครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามพี่น้องผม จากยูทูบบ่าวมีบ่ได้ไหว้ ขอโทษขออภัยหลายๆ มันอดบ่ไหว แบบนี้น่าเกลียดพี่น้อง น่าเกลียด น่าเกลียด เฮ็ดให้อยู่ให้เซาดีๆ เทิงหน้าผู้ลางคน เอาเว้าแบบซ้ำให้ ลางเทื่อก็พากันมานอนอยู่นี่น่ะนะ มันน่าสิซ่อยกันรักษาเด้ โอ้ย หมาคักๆ เลย บ่ได้ว่าจั่งซั้นจั่งซี้ดอก แกะเอาเฮ็ดหยังก็มัดไว้ให้นอนแหม เอาก็เอาไปเบิดติ มันจบ เอาไปฮอดอู่พุ้น ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ตาย ตายแนวนี้